ติ ม
นี่ล่ะพ่อสู้ได้บักหลายพุ่นน่ะ
ี <laughs> มันก็ได้หลายเลย
อยู่นี่มันก็โดดหน้าโดดหลังอยู่เอาใส่ในกันปิดไว้มัดไว้ในหันล่ะ เอาไว้ในหันมันก็บ่ออกเด้อล่ะ
บอกเลยใส่น้ำผู้ใดบอกใส่น้ำ
ข่อยมีแล้ว
น้ำนี่เขาบ่ให้ปลาใส่น้ำ
เตี้ยก็ยินออกเสียงเนาะ
ปื้อจะได้มาจากไสพ่อให้ใด
ให้ไงมันก็ออกนี้เบิดผุนหอดผุนน่าถูกเขาบอกทราบผม
ให้ให้ใหญ่ติ
มันไปหอดน้าเขาบักชาติ
อืม อืม
มีปลาได้คักได้แหน่แต่พู้นน่ะ
มันเบือนทัวด้วยน้ำนี่มันบ่ย่านด้วย
ปลาคอไหม คือจั่งปื๊ดปลาดุกอีกต่างหากว่ามันน้อยๆโตได้น่ะพ่อ
มันบ่ย้ำย่านเด้มันบ่ย้ำย่านเด้น้ำนี่
เพราะเขาหาไก่เลียนหนาเลียนหลังเป็นเขาไก่
อื มบักหลายโตได้คักได้แหน่ ได้คักได้แหน่แท้
น้ำตักน้ำออก
จะสิไปไต่อีกบ่คือจั่งใด
บ่พอแล้ว
พอแล้วติ มันสิบืนอีกบ่เจ้าว่า
เบือน
บืนคือเก่าหั่นบ่
เออเอานี่มานี่เอานี่มานี่เอาไปเสียเขาเอาผามามาได้บ่ตายหรอกตายหรอก
บ่สิไปเสียบ
ปลายังขึ้นบ่ตาย
ไฟข้อย
บ่ก็ว่าสิตักน้ำออกเอาใส่ไว้ในหันนะ
แต่ว่าบอก มันไปหนีบ่ตายปลายังขึ้นมันบ่ใช่น้ำมันก็บ่ตาย
แล้วข่อยก็ว่าย้านมันบ่มีน้ำ
อี้ผู้ใดสั่ง
ปลาบืน
ผู้ใดด่าไม่ใจดีมันเป็นยังไง ดีเลยสั่ง